สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อข่าวด่วนที่จะทำให้คุณรู้สึกว้าว คือเรื่องอะไร เดี๋ยวเฟิร์สขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งฟึบ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ไม่มีผลลัพธ์ใหม่จากการกระทำแบบเดิม
ที่ทุกคนไม่กดข้ามโฆษณาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาเริ่มเช็คพลังงานกันก่อนเลย ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านนะคะ เฟิร์สขอเช็คพลังงาน ของทุกคนหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง Five of Wands The Emperor Eight of Swords Temperance Eight of Wands Three of Wands ว้าว ไฟลุกโชน Seven of Wands แล้วก็ The Star มีพลังงานของชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็ เมษสิงห์ธนูอืม แล้วก็ <laughs> เมถุนตุลกุมนะคะ สำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไร ลองฟังพลังงานดูก่อน เหมือนจากที่ คุณแบบเป็นช่วงที่แบบก่อนหน้านี้มันมีความขัดแย้งในตัวเองเกิดขึ้น เออ แต่ว่าพลังงานคุณเปลี่ยน ตอนนี้เหมือนแบบ มันมีความที่แบบ เหมือนคุณกลับมาโปรเทคพลังงานตัวเอง เออ อยู่ในจุดที่แบบ เอ่อ ทำสมาธิ โปรเทคพลังงานตัวเองเอ่อ ปกป้องพลังงานตัวเอง แบบว่า เขาเรียกอะไร ป้องกันพลังงาน พลังงานลบอะ ได้ พลังทำเป็นแล้วอะ อืม นะคะ แล้วก็มันมีความ ความ คำว่า เกิดปัญญาเกิดขึ้น เออ มันมี เอ่อ เหมือนแบบคุณเกิดปัญญาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยแหละ หรืออาจจะแบบหลายเรื่องเลยก็ได้นะคะ แล้วทำให้คุณแบบพร้อมที่จะไฟอ่ะ อืม มันพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะสู้กับทุกๆเรื่อง กับทุกๆปัญหาที่เข้ามา แบบ มันมีความที่แบบ อ่ะ บททดสอบมาเลย <coughs> ฉันไม่กลัวละ ต่อไปเนี้ย อืม จากที่แบบขัดแย้งกับตัวเองนะ แล้วในตัวคุณคือเป็นคนที่มี power ในตัว เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำอ่ะ อืม นะคะ ถ้าณปัจจุบันคุณยังแบบไม่ได้แบบว่าเป็นหัวหน้าหรือเป็นอะไรอ่ะ แต่คือเฟิร์สคิดว่าในอนาคตอ่ะ คือคุณมีเขาเรียกอะไร มีอำนาจในตัว มีแบบบารมีในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่คนผู้ที่มีอำนาจมีบารมีนั่นแหละ มักจะโดนบททดสอบเยอะกว่าคนอื่นเขานะคะ คุณจะเจอบททดสอบเยอะกว่าคนอื่นเขา เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่งเลยสัญญาเก่า สองเลยคือคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา คุณเป็น lightworker อะ เฟิร์นมองว่าคุณเป็นแบบ เป็นผู้นำแห่งแสงสว่างละกัน เหมือนแบบมาเพื่อทำอะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็ <coughs> เป็นพลังงานที่แบบเหมือนแบบจากหน้าก่อนหน้านี้ที่แบบเหมือนตีกับตัวเองในหัว คิดเยอะ คิดวนไปวนมา จนตอนนี้เหมือนแบบคุณได้อยู่กับตัวเอง มัน มันมีความนิ่งเกิดขึ้นเนาะ พอได้ทบทวนกับตัวเองอะ ปัญญามันแตกโพงอะ มันแบบ มันปิ้งไป น้องหมามาสะดุดทุกคนขออภัยนะคะ เหมือนแบบมันมีความแบบปิ้งขึ้นมาว่า โอเคแบบเก็ตแล้วแบบว่ารู้แล้ว เออ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในเขาเรียกอะไรอะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจิตคุณได้ยกระดับด้วย เออ ในตอนที่คุณผ่านบทเนี่ย คุณรู้ทัน รู้ทันแบบความคิดตัวเอง รู้ทันสภาวะของตัวเองอะค่ะ แล้วก็โปรเทคพลังงานลบเป็นอะ แบบว่า คลีนอะ คลีนพลังงานลบที่รับมา ไอ้ความกังวลเอย อะไรเอย อะไรเงี้ย คุณจัดการกับมันได้ จัดการกับตัวเองได้อะค่ะ เออ ทำให้ตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่แบบอิ่มเอมใจ เบิกบานใจ หรือว่าสงบได้อะค่ะ อืม เนี่ย แล้วจิตคุณยกระดับขึ้นนะคะ มันมีความที่แบบเหมือนคุณพยายามปรับสมดุลกำลังแบบ เอ่อ ปรับหรือประเมินสถานการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็น เป็น เขาเรียกอะไร เป็นพลังงานที่มีความหวัง เออ มีความหวังเกิดขึ้น ก็คือคุณมองเห็น คุณคิดว่าเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะคิดหรือกำลังจะทำอะไรก็ตาม มันมีความหวังอะค่ะ มันเป็นไปได้เสมอ อืม นะคะ มันเป็นไปได้เสมอ มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ สำหรับคุณ อ่ะ พลังงานเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าข่าวด่วนอะไร ข่าวอะไรที่จะทำให้คุณรู้สึกว้าวนะคะ ข่าวอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว้าว <laughs> คือข่าวอะไรบ้าง คลิปนี้ก็พลังงานก็สั้นๆเนาะ น้องเป็นอะไรลูก <laughs> ข่าวที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว้าวคือเรื่องอะไรอุ๊ย The Emperor ขึ้นมา สอง The Emperor เลยนะ ว้าว Seven of Pentacles King of Swords Ace of Cups ค่ะ The Empress เอ้า ทำไมเป็นคู่มาแบบนี้ล่ะ งงนะเนี่ย ว้าว สิบเหรียญ สุดยอดเลยค่ะทุกคน เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ Eight of Swords อุปสรรคต่างๆ จะคลี่คลาย คุณเป็นเหมือนเป็นช่วงที่แบบ เป็นช่วงที่แบบมัน มันมีอุปสรรคเข้ามาให้คุณต้องจัดการ หรือต้องให้คุณต้องแบบตัดสินใจอะ แต่มันผ่านแน่นอน แล้วก็ในสิ่งที่คุณกำลังจะสร้าง กำลังจะทำอะ คุณมองเห็น ผลกำไร คุณมองเห็นช่องทาง คุณมองเห็นโอกาส คุณมองเห็น เอ่อ เม็ดเงิน หรืออะไรต่างๆนานา หรือเนี่ยบางคนนะ เรื่องที่จะเข้ามาทำให้คุณว้าวก็คือ บางคนอาจจะได้รับมรดกหรือได้อะไรสักอย่างเนี่ย ได้เงินก็ได้นะ เรื่องของความมั่นคง เรื่องของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ย สิบเหรียญมานี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับทุกๆคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างอะที่เคยสูญเสียไปอะ มันแบบ มันมีการที่เหมือนคุณได้ เปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง อาจจะเปลี่ยนมุมมอง อาจจะเปลี่ยนวิธีคิด หรืออาจจะเปลี่ยนอะไรก็ตามอะเนาะ อืม จนเหมือนตอนเนี้ย คุณเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองอะ ให้อยู่ในความที่แบบอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวตนคุณเนาะ อืม ส่วนไพ่ The Empress ขึ้นมา ถ้าไม่ใช่แบบเป็นคู่จะเจอคู่กันเนาะ ถ้าไม่ใช่เจอคู่กันก็มันเป็นพลัง พลังของความแบบ เอ่อ ความเป็นแม่ ความมีเมตตา ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แล้วก็ความมั่งคั่ง เรื่องของเงิน แล้วก็จะมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจก่อน อืม พอตัดสินใจปุ๊บ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะ มันถูกต้องเสมอ มันดีเสมอ สมมุติคุณตัดสินใจทางนี้ อ่ะ คุณก็จะได้เรียนรู้กับมัน ถ้าตัดสินใจผิด แต่ถ้าตัดสินใจถูก คุณก็จะไปทางถูกจะเร็วหน่อย แต่ถ้าตัดสินใจผิดก็อาจจะช้าหน่อยนิดนึง แต่คุณได้เรียนรู้กับมัน ถือว่ามันเป็น เขาเรียกอะไร เป็นบท เป็นประสบการณ์ เออ เป็นประสบการณ์ ทำให้คุณได้เติบโตเป็น เขาเรียกอะไรนะ เออ เป็นประสบการณ์แล้วกัน เฟิร์สนึกอีกคำหนึ่งไม่ออก อืม นะคะ แล้วก็ บางคนนะคะ ในเรื่องของการงาน อืม ในเรื่องของการงาน ได้ทำ ได้ออกมาทำงานในสิ่งที่งานที่ชอบ ได้ทำงานที่ใช่ ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ลองสิ่งใหม่ๆ ลองเรียนนู่นเรียนนี่ อะไร ลองทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ หรือได้งานที่ชอบ ได้งานใหม่ เจองานใหม่ที่เวิร์กกว่า เจองานใหม่ที่ดีกว่านะคะ ทั้งแบบรอบข้างในส-เอ่อ สภาพแวดล้อมการงานดี อะไรดีหมดเลย แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งดาบเนาะ กับหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี่คือแบบคุณจะรู้สึก fulfill มีความสุขมาก จะรู้สึกว่าอิ่มเอมใจเหลือเกิน เอ้ย ดีจังเลยอะไรเงี้ย มันจะเป็นฟีลที่แบบ ยากที่จะเกินกว่าคำอธิบาย โอ้ยจริงๆ เฟิร์ส เฟิร์สขอเปิด สิบสอง ใบแล้วกันเนาะ ขอขยายเพิ่มอีก เพราะว่ามันสั้นไปหน่อย มันเป็นเรื่องที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะเนี่ย หรือเป็นเรื่องที่คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้เนี่ย สิบเหรียญน่ะ แบบเหมือนแบบรอเงินอยู่อะไรเงี้ย เออ อยู่เฉยๆได้เฉยเลยอะไรเงี้ย ขอให้ทุกคนปรับที่พลังงาน ถ้า energy เราดี พลังงานเราดี เราอยู่ในจุดที่เราแบบเบิกบานใจ สงบสุข อิ่มเอมใจ มีความสุขนะคะ มันจะยิ่งดึงดูด พูดเลยมันจะยิ่งดึงดูด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน ความรัก หรือการเงินนะคะ The Tower การเปลี่ยนแปลงใดๆ แล้วมันจะ เออ มันจะแบบไม่คาดคิดเลยอะ มันจะเกินความคาดหมายของคุณเลยอะ อาจจะ เอ่อ มาจากผู้คนก็ได้นะ ข่าวที่จะทำให้คุณว้าว เป็นเรื่องของทีม เป็นเรื่องของงานก็ได้ เป็นเรื่องของ ไม่ใช่สิ เป็นเรื่องของทีม เป็นเรื่องของแบบ คนรอบข้างเหรอ คนที่มากกว่าสองคนน่ะ หรือเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ งานสมมติว่าแบบ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ธุรกิจที่คุณทำแบบมากกว่าสองคนน่ะ อืม มันจะบูมอะไร อะไรประมาณนั้น ทำนองนั้นนะ อ่า Hermit กับเด็กดาบ Hermit กับเด็กดาบ หลายๆคนนะคะ หลายๆคนที่รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ถูก เหมือนไพ่แนะนำขึ้นมาว่าให้กลับมาอยู่กับตัวเอง ให้กลับมาแบบ เอ่อ ตัดสินใจเหมือนทบทวนให้เชื่อแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เชื่อมต่อกับภายในอะค่ะ อืม แล้วจะได้คำตอบ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรเกินไปนะ แบบว่าให้ไตร่ตรองให้ดี เออ อันนี้เหมือนแบบไพ่ ไพ่ขึ้นมา หรืออาจจะต้องมีการปรึกษาหารือก็ได้นะคะ เออ ลืมไป อันนี้เป็นไพ่แนะนำเนาะ สี่ใบ สี่ใบสุดท้ายเป็นไพ่แนะนำ คือถ้าใครทำสมาธิได้ยิ่งดีเลยค่ะ อยู่กับความสงบ อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ จะได้คำตอบ จะ จะรู้ว่าแบบจะต้องตัดสินใจอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อแบบใครที่แบบเหมือนไม่รู้จะเอายังไง อะไรอย่างเงี้ย ดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อุ๊ย ทำไมคลิปนี้มันสั้นจังเลย เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดเป็นไพ่ Exit ละกันเนาะ เป็นไพ่ทางออกเพิ่มเติม ข่าวที่ เอ่อ ไม่ใช่สิ ไพ่คำแนะนำนะคะ คำแนะนำ ขอคำแนะนำจากไพ่ Exit หน่อยค่ะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม จัดการอารมณ์ เปลี่ยนเกม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อุ้ย เจรจา หาช่องทางเพิ่มโอกาส คุณค่าเราคือ หาสิ่งทดแทน ปล่อยมัน มากกว่าหนึ่งทางออก โอเค รักตัวเอง โอเคค่ะ หนึ่งเลย จัดการเรื่องอารมณ์ของเราให้ดีๆนะคะ คอย เอ่อ สังเกตอารมณ์ รู้ให้ทันอารมณ์ของตัวเอง รู้ให้ทัน รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ อยู่กับปัจจุบันให้มากๆนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเอาแบบรวบรัดตัดตอนเลยกัน แล้วก็เปลี่ยนเกม อันคิดซะว่าเนี่ย ในการที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย มันเป็นเกม เกม <laughs> มันเป็นเกมเกมหนึ่งนะคะ เหมือนเรากำลังเล่นเกมเกมหนึ่งอยู่ ถ้าสมมติทางเนี้ย มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็คือต้องปล่อยไป หาสิ่งใหม่มาทดแทน เปลี่ยนเกมใหม่ เปลี่ยนแบบเดิมๆ เปลี่ยนแบบ ลูป อะไรที่สมมติเรายังใช้ชีวิตวนลูปหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนอะไรก็ตามอะเนาะ อืม นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ตรงตัวเลย ส่วนอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซัง อะไรที่มันแก้ไม่ได้ อะไรที่มันแบบคิดเยอะแล้วมันก็ยิ่งปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะ ปล่อยวางได้ก็ปล่อยค่ะ ปล่อยได้ก็ปล่อย หรือปล่อยวางได้ก็ปล่อย แล้วก็ปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกอยู่เสมอนะคะ มีมากกว่าหนึ่งช่องทางด้วย มีมากกว่าหนึ่งทางออกด้วย เออ อาจจะต้องแบบ เอ่อ หา ขอคำปรึกษาจากคนที่คุณไว้ใจ หรือแบบไปเจรจาการพูดคุยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะช่วยได้นะคะ แล้วก็หาช่องทางเพิ่มโอกาส อืม ถ้าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานเนาะ ก็คือ คุณเหมือนแบบมัน มัน มัน มันขยับขยายได้อะค่ะ อืม ลองมองหาช่องทางดูนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตัวเอง และนี่ อันนี้คือ keyword ที่สำคัญที่สุดคือรักตัวเองค่ะ กลับมา เอ่อ ฮีลใจตัวเอง สมมติว่าตอนเนี้ยดูซิว่าเราได้ทำร้ายตัวเองไปมากแค่ไหนแล้ว ทำ ทำร้ายร่างกายเราไปมากแค่ไหนแล้ว เพราะว่าเป็นไพ่ของความเป็นผู้นำอะเนาะ เหมือนแบบคุณหลายๆคนเหมือนแบกอะ เป็นเดอะแบก เป็นอะไรมาอะไรเงี้ย ต้องแบบ มันเหมือนแบบบางทีเหมือนกดดันตัวเองมากไป อันนี้มันก็คือไม่รักตัวเองเหมือนกันนะคะ ในการที่เราจะดำเนินชีวิตอะ รักตัวเองยังไงก็คือเราต้องมีความสุขด้วยในระหว่างทาง ไม่กดดันตัวเองนะคะ จนมากเกินไป ถึงแม้ว่าเราจะแบกอะไรหลายๆอย่าง แต่เราก็ต้องมีความสุขค่ะ เราสมควรได้รับความสุข เราสมควรได้รับความรัก เราสมควรได้รับสิ่งดีๆ ซึ่งเราสามารถทำให้ตัวเองได้ อันดับแรกคือต้องดูแลตัวเองก่อน รักตัวเองให้มากๆก่อนนะคะ รักมันรักตัวเองมันมีหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ หรือ เอ่อ เรื่องของการที่แบบบางทีเหมือนเราทำงานเนาะ เราก็แบบ ใช้งานตัวเองหนักเกินไป อะไรฟีลนั้น หรือกดดันตัวเองเกินไป อันนี้ก็เท่ากับเราไม่รักตัวเอง หรือเราแบบทำตามใจคนอื่นมากไปอะไรเงี้ย กลัวคนอื่นแบบเกรงใจคนอื่นมากไป หรือกลัวคนนั้นคนนี้จะว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือกลับมาโฟกัสที่ตัวเราค่ะ <coughs> กลับมา เอ่อ กลับมาแบบรักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก ตัวเองต้องมาก่อน ถ้าเราแบบยังไม่พร้อมที่จะแบบเหมือนช่วยใคร หรือสมมติ สมมติยกตัวอย่างเช่น มีคนมายืมตังค์เราอะไรเงี้ย เอ้ย แต่ว่าเรายังแบบ เราก็มีนะ สมมติเราก็มี แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีพอที่จะแบบ แบบให้ยืมอ่ะ เออ เหมือนเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน อะไรเงี้ย เราต้องกล้าปฏิเสธค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่เรารักตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากช่วย เราก็อยากช่วย อืม เรามีจิตใจที่เมตตาอยู่แล้ว มีความอบอ้อมอารี มีความเห็นอกเห็นใจอยู่แล้ว แต่ เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ ประมาณนั้น อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ แต่ไม่รู้จะเห็นภาพกันไหมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ สิบเจ็ด นาที ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ